สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับสวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศข่าวด่วน 8 พฤษภาคม 2567 อสมต้องรู้ครับเพราะอสมก็เป็นส่วนหนึ่งของกระทรวงสาธารณสุขวันนี้มีข่าวเกี่ยวข้องกับกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ที่จริงก็เกี่ยวข้องกับทุกกระทรวงก่อนหน้านี้กฎกระทรวงสาธารณสุขให้ผู้ครอบครองยาบ้าครอบครองได้5 เม็ดถือว่าเป็นผู้เสพ แต่วันนี้ 8 พฤษภาคมนายกรัฐมนตรีสั่งการใหม่ฟังครับ โดยนายกรัฐมนตรีสั่งกระทรวงสาธารณสุขแก้ไขกฎกระทรวงกำหนดปริมาณครอบครองเพื่อเสพปรับลดเหลือ1 เม็ด กำชับสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ว่าจะกี่เม็ดก็มีความผิด หากพิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็นผู้เสพส่วนเรื่องกัญชาสั่งให้กระทรวงสาธารณสุขดึงกลับมาเป็นยาเสพติดประเภท 5 เว้นแต่ใช้เพื่อวัตถุประสงค์ด้านการแพทย์และสุขภาพเท่านั้นนะครับ วันนี้ 8 พฤษภาคม 2567 นะครับมีการประชุมหารือการแก้ไขปัญหายาเสพติดมีนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินนะครับพร้อมด้วยนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมโดยมีผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขนำโดยนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุข เข้าร่วมกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องประชุมการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับ ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้แก้ปัญหายาเสพติด เหตุชาวบ้านยังรู้สึกไม่ปลอดภัยต้องแก้ไข ปัญหายาเสพติดในหลายๆมิติ นะครับร่วมกันหลายๆทางหลายๆอย่าง นะครับแล้วก็สั่ง กรณียาบ้านี่เหลือ1 เม็ด นะครับครอบครอง1 เม็ดเป็นผู้เสพแต่กำชับว่าไม่ว่าจะกี่เม็ดก็มีโทษหากพิสูจน์ได้ว่าไม่ใช่ผู้เสพนะครับ ในด้านกัญชานะครับนายกรัฐมนตรีสั่งให้กระทรวงสาธารณสุขแก้ไขกฎกระทรวงให้กลับมาเป็นยาเสพติดนะครับ เว้นแต่ การใช้เพื่อวัตถุประสงค์ทางการแพทย์นะครับ แล้วก็มีการสั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับรายงานผลการแก้ไขปัญหายาเสพติด ภายใน 90 วันนะครับเอาละครับหลังจากมีการประชุมอย่างนี้เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมาช่วงกลางวันที่ผ่านมาวันนี้นะครับ ต่อไปมาดูครับภายใน 90 วันข้างหน้าปัญหายาเสพติดจะลดลงหรือเปล่า รอติดตามข่าวกันต่อไปนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็ นำมาเล่าให้กับอสมฟังได้รู้ได้รับทราบเพราะว่าอสมก็เป็นส่วนหนึ่งของกระทรวงสาธารณสุขขอให้รับทราบข้อมูลข่าวสารที่มีความเคลื่อนไหวด้านสาธารณสุขด้านการแก้ไขปัญหายาเสพติดกระทรวงสาธารณสุขก็มีส่วน เกี่ยวข้องนะครับในการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ